ฮาย สบายดี มาພົບພໍ້ຂ້ອຍໃໝ່เนาะ กับแก้มบุ่มเฟซบุ๊กใหม่ ก็แบบว่าใจดี คนติดตามหน่อย ก็แบบว่าใจดีจะมาแจกของรางวัลคริสต์มาสเนาะ วันที่ 25 เงินรางวัลที่1 300เหรียญ รางวัลที่1เนาะ 300เหรียญ และรางวัลที่2 30,000 บาท เบิ่งเอาเด้อ ฟังกติกาง่ายๆเลย แจกแท้แจกจริง เจอกันวันที่ 25 จะมาประกาศผลรางวัล กติกาฟังง่ายๆเด้อ กติกาไว้ฟังดีๆ กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้เนาะ แล้วก็กดติดตามข้อย และแคปมาให้เบิ่งใต้วิดีโอนี้ ผู้ที่โชคดีฮับไปเลย วันที่ 25 จะมาแจกผลรางวัล โอเคบ่ ເພາະว่าเฟซบุ๊กเก่าบล็อกแล้ว เฟซบุ๊กใหม่ก็เลยจะมาแจก บ่มีคนติดตาม ใจดีแจก อยากได้ของขวัญหลิ้นคริสต์มาส แจกแท้แจกจริง บ๊ายบาย โชคดีนะแก